อร่อยนะ อร่อยอร่อย
ว่าอร่อยอร่อยดี
เดี๋ยวชอบหมดเลยแบบเนี้ย
อันเนี้ยค่ะ เป็นอันที่ถ้ามาแล้วเนี่ยต้องกิน เออ มันเป็นของแบบสตรีทฟู๊ดเป็นของ
อันนี้คือส่วนผสมของเขา ก็จะมีหมูสับใส่เนย ใส่กุ้งแห้ง ต้นหอมเจียว มันดูเป็นแบบข้าวเกรียบกรอบๆอ่ะแล้วมันก็หอม หอมเพราะว่าใส่ตัวอันเนี้ยค่ะ หอมเจียวอันเนี้ย
ไม่ตี
Thank you.
ไม่
หอมไหมให้
เวียดนามดอง
หอมไหมหอมไหม
หอม เพราะว่ามันเป็นเตาถ่านไง อันนี้เรียกว่าบั๊นแจร๊งเนื้องนะคะ อันละสองหมื่นดอง ก็ประมาณยี่สิบแปดบาท
ชิมเลย
ชิมนะเดี๋ยว
มันกรอบมากอ่ะ
เอาเพิ่มขึ้นมาดิ
ขี้มงขี้มือไม่ต้องแคร์กันนะคะ
เฮ้ยกลิ่นหอมอยู่นะ ถ้าแกจะแคร์แกแคร์ตั้งแต่น้ำฝนมันตกลงมาละ
<laughs>
อืม
ดีป่ะ
แล้วมันมีกลิ่นกุ้งแห้งกุ้งแห้งใช่ไหม
มีกุ้งแห้ง
อืม
มีหอมเจียว
อืม
เหมือนขนมเบื้องอ่ะ
ขนมเบื้องไส้เค็ม
ถือว่าถือว่าอร่อยนะอร่อยอร่อย
ไม่แย่เลย ถือว่าอร่อย
อร่อย ไม่แพงด้วย อร่อยแบบแต่รสชาติมันไม่ได้จัดจัดจัดอืม
มาลองดูได้อ่า
ถ้าเป็นบ้านเราคงใส่ซอสพวกซอสพริกอะว่านะแล้วมันจะเปรี้ยวๆ
อันนี้เขาก็ใส่ใส่ซอส
ใส่ซอสน้อย อ๋อ ใช่ใช่ใส่เหมือนกันเนาะ ถูกมากประเด็น อันนี้แหละ
นะจ๊ะ
จริงๆอันเนี้ยหาหาซื้อกินได้ตามแบบ สถานที่ท่องเที่ยวอ่ะมันเขาจะขายอย่างเงี้ย
ริมถนน
เหมือนบ้านเรามีลูกชิ้นปิ้งอย่างเงี้ยนะ
เออประมาณนั้นอ่ะ
ใช่ โตเกียว
เออ ใช่โตเกียว
โตเกียวนี่
อร่อยเพิ่มซอสพริกอีกนิดนึง
อันนี้คือ
พริกซอสพริกใช่ไหม
ซอสพริกอืม
อันนี้คือเขาใส่ซอส
เออรู้สึกเหมือนกัน
เขาใส่แล้วแต่เขาแบบไม่เยอะ
พริกด้วยใช่ปะ
คือทุกอย่างมันหอมไปหมดแล้วอะ
มาก อร่อยแล้วถือว่าอร่อย
เขาอาจจะกินเหมือนคนจีน
จริงๆก็ถือว่าอร่อยแล้ว
ชอบมาก มีชีสอันเนี้ยมันจะออกเค็มๆหน่อยๆ อร่อย ร้านแรกมันจะไม่มีข้าวโพด แต่ร้านนี้มี คนละแบบกับร้านแรกเนาะ
แต่ร้านนี้ให้เครื่องเยอะมากอ่ะ ต้องลองตะเวนกินให้ทั่วโฮจิมินห์
อันนี้ใส่ชีสก็ดีนะ ชอบหมดเลยแบบเนี้ย
กินได้หมด
อืมอร่อย
มันเพลินๆดีหอมด้วย
ใช่ แต่ร้านนี้ให้เครื่องเยอะมากก็เลยแวะแล้วคนยืนรอเยอะ เราก็เลยแบบ เออแวะจัดจัดเรื่อยๆเลยอะข้างทางแบบเจอร้านไหนคนเยอะก็ซื้อตลอดเลยเนาะ